สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสุขุสุขคนวันนี้แหละพากินพาพี่น้องมากินกุ้งจิ้มซีฟู้ดจ้ามึงพี่น้องจ้ากุ้งทั้งหมดสามสิบตัวนะคะพี่น้องล้างทำความสะอาดอย่างดีนะคะดึงเส้นขีดำใส่ไม้จิ้มฟันดึงออเดอร์พี่น้องมันเลยจะเป็นแบบนี้นะคะแช่ด้วยน้ำโซดาแช่น้ำแข็งนะคะพี่น้องจ้าเมืองน้ำจิ้มซีฟู้ด พี่นะ หอมห่วยๆเข้มข้นค่ะขนาดได้พี่น้องเหนียวตุยๆ ผักเครื่องเคียงก็จะมีอ่ะแตงกวาใบสลัดนะคะแล้วก็รองด้วยกะหล่ำแครอทเด้อค่ะเด้อเดี๋ยว ก่อนเฮาสิไปจวดกันนะคะย่านเจ้าของอ้วนคอเลสเตอรอลขึ้นพี่น้องขอจัดกาแฟก่อนเด้อ จริงๆก็เช้าก็จัดไปแล้วนะคะแล้วก็เที่ยงก็จัดไปแล้ว ก่อนกินอีกพี่น้อง อันนี้น้ำอุ่นนะคะ นี่คอยเลื่อนมาสอนมาค้นพี่น้องเอานี่ก็เลยเนาะค่ะเนาะ อืมน้ำลายแตกพี่น้องเลย พูดนะ สิได้บ่ละสองตัวดิกินยากแท้ อืม ช่ำๆ อือหือ อืม กุ้งกรอบ หวานจากกุ้งสดๆเลยพี่น้อง เนื้อมันแน่น ที่ละสองตัว อืม อืม เริ่มพี่น้อง กระเทียมโทนค่ะ ลมพัดเย็นดีดี โอ้ย กินแข่งกับฝนจ้ะ มันขึ้นมาแล้วพี่น้อง อืม อืม กุ้ง ห่อกุ้งพี่น้อง สองตัว อืม เผ็ดแล้ว อืม โอ้ยพี่น้องขอสิให้ อืม มากินนำกันเด้อค่ะเด้อ คนมักกินกุ้งดิบ ผู้ใดกินกุ้งดิบบ่เป็นก็เอาไปสะดุ้งเด้อค่ะ ก็หวานอร่อยเหมือนกันนะคะ มันจะหอม ถ้าเฮ็ดแบบสะดุ้งอะค่ะ หอมกุ้ง อืม อืม เสียงเขียดพี่น้อง เขียดลูกกบล่ะ
ฮะ เขียดเขียด
เขียดแต่
เขียดปะแกะ
อืม เป็นตาเอามาอูนะ มากับหลานสาวจ้ะ วิซี่ อืม เผ็ดพี่น้อง อืม บรรยากาศอยู่บ้านดีๆค่ะ เย็นซอยวอยลมพัดเย็นดีดี แล้วก็เฮ็ดให้เรามีความสุขนะคะ มองไปเห็นสีเขียว เขียวขจีเห็นจ้ะ ว้ายเห็ด <laughs> อืม อืม ติดติดแขว อ่า สามสิบตัวจะกินหมดปะเนี่ย อืม อืม โอ้ อืม อืม เผ็ด อืม กระเทียมโทนแซ่บๆหรอก กรอบหวานหอม ตัดคาวตัดเลี่ยนได้ดีนะคะ อิ่มพี่น้องเหลือจักตัวล่ะ สามสี่ห้า เหลือหกตัวพี่น้องทั้งหมดอ่าสามสิบตัวด้วยพี่น้อง เหลืออยู่หกตัว เต็มที่แล้วค่ะอิ่มแห้งพี่น้องจ้าพร้อมเผ็ดขนาดได้พี่น้องเด้อเป็นเมนูที่หลามากๆชอบมากอะค่ะพี่น้องกุ้งสดนะคะจิ้มซีฟู้ดเด้อพี่น้องจังสีเลยมันกรอบๆแน่นๆหวานของดิบอาหารสดนะคะพี่น้องจ้าเอา ก่อนนอกจากกันไปเด้อค่ะอีหลาฝากกาแฟเพื่อสุขภาพและรูปร่างที่หลาดื่มให้พี่น้องเมืองอา ต้นคลิปเด้อค่ะเด้อช่วยในเรื่องของเร่งระบบการเผาผลาญนะคะทำให้เราอิ่มนานอิ่มไวลดแป้งลดน้ำตาลลดไขมันลดคอเลสเตอรอลแล้วก็ที่สำคัญเด้อพี่น้องจ๋า ช่วยในเรื่องของสุขภาพใครที่มีปัญหาในเรื่องของความดันควบคุมความดันนะคะแล้วก็เบาหวานนะคะลดน้ำตาลในเลือดเด้อพี่น้องเด้อดื่มวันละ หนึ่งถึงสอง ซองนะคะพี่น้องจ๋าก่อนอาหาร สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะโปรโมชั่นส่งฟรีนะคะพี่น้องจ๋าปลายทางก็ฟรีโอนก็ฟรีนะคะหนึ่งกล่องสองร้อยห้าสิบบาทมีสิบซองเด้อค่ะพี่น้องจ๋าโปรโมชั่นที่ลูกค้าชอบสั่งซื้อมากที่สุดก็คือโปรกล่องเขียวห้าสิบห้าซองนะคะในราคาเก้าร้อยเก้าสิบบาทซื้อสี่แถมสองสุดคุ้มนะคะพี่น้องจ๋าแล้วก็กระเทียมโทนนะคะที่หลากินเด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อกระเทียมโทนดองน้ำผึ้งนะคะ นี่กระปุกใหญ่นะคะแปดร้อยห้าสิบกรัมเห็นบ่ค่ะ ดองใหม่นะคะพี่น้องจ๋าดองอ่าเข้าเนื้อแล้วหนึ่งเดือนสองสัปดาห์นะคะ หอมกรอบอร่อยหวานพอดีนะคะ ไม่ฉุนไม่เผ็ดไม่เปรี้ยวไม่ขมนะคะ พี่น้องนี่เด้อนี่โปรโมชั่นนะคะ พี่น้องจ๋าซื้อสองกระปุกในวันนี้ราคาสามร้อยยี่สิบบาทจัดส่งฟรีผู้ใดสนใจที่อยากจะลองกินกาแฟเพื่อสุขภาพดูแล้วก็กระเทียมโทนที่หลากินเมื่อกี้นะคะก็ทักแชทมาหรือโทรมาเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้หลาพากินไปแล้วสวัสดีจ้า